ส้มหมู
นี่ครับ น้องแม่ของเราประเทศสมหมูไว้กินครับ หมูเนื้อหมูมันหลายครับ มันสิเน่าหมด เต็ม นี่แหละครับ ประตูทางเขาโรงงานนะครับ ประตูใหญ่เพิ่น อยากไปโรงงาน ครับ อ่ะสวัสดีครับคุณก๊อฟคุณก๊อฟทำอะไรครับ เติมน้ำมันไฮดรอลิกครับ ครับผมสวัสดีครับพบกับผมนะครับเอ่อบ่าวอูนะครับกับทีมงานผมบ่าวไทบ้านครับ ตอนนี้ก็ อยู่อิสราเอลเวลาประมาณ สามโมงกว่าครับสามโมงกว่า วันนี้กับผมมีหยังไรครับอยากพาพี่พาน้องมาเบิ่ง เอ่อ ที่ทำงานผมครับ ผมก็จะพาไปพาพี่พาน้องไปเบิ่ง เอ่อโรงงานรอบโรงงานต่างๆครับ ช่วงนี้ก็บ่ค่อยได้ว่างถ่ายคลิปปานใดครับว่างานมันหลายครับตื่นแต่เช้า เขางานเขาแคมป์ก็ค่ำแล้วครับเพิ่งฮอดแคมป์ก็ทุ่มหนึ่งหกโมง เมื่อยก็กินข้าวกินน้ำพักผ่อนนอนครับ นี่ครับ หนทาง ทางเขา เอ่อที่ทำงานผมครับโรงงานผม ตรงขามนี่ก็ทางหน้านี่ก็สิเป็นเอ่อ สวนสมครับ เป็นสวนสม ส่วนฝั่ง ฝั่งข้างนี้ก็จะเป็นเอ่อสวนมะนาวครับทางเขา เอ่อเดี๋ยวเดี๋ยวติดตามครับมื้อนี้เดี๋ยวผมพาเขาไปเบิ่ง ที่ทำงานผมเนาะเดี๋ยวพากันสำรวจเบิ่งที่ทำงานผมมื้อนี้ ตามมาเลยครับพี่น้องครับ ไปกันเลย โอเคครับ นี่ครับพี่น้องสวนมะนาว ข้างแคมป์ ที่ผมอยู่ครับ ดกอีหลีพี่น้องเลย เนี่ยประมาณนี้ ก็ ไล่ๆอยู่ครับตรงนี้สวนมะนาว แล้วก็บางมือผมก็เห็นมีคน มาเก็บอยู่ครับพวกอาหรับมาเก็บ ตามนายจ้างเขา ครับมะนาว บ่อึดมะนาวกินครับอยู่นี่ นี่ครับ ข้างมงผมอยู่เลยครับข้างหัวผมมงผมนอนเลยครับเป็นสวนบักนาว มีสองฝั่งครับ ฝั่งนี้อีกฝั่งหนึ่งครับ แล้วก็ข้ามโรงงานผมไปฝั่งนั้นครับเป็นสวนบักนาวครับ แล้วก็ไอ้ ทางหน้าเนี่ยทางหน้าเลยจะเป็นสวนส้ม สวนส้มครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสวนส้มครับ ก็เว้าถึง ระบบน้ำนิดนึงครับ อยู่นี่ใช้ระบบน้ำหยดครับบักนาว ใช้ระบบน้ำหยดคือกันกับปลูกผักครับ แล้วก็ ใส่ ใส่ปุ๋ยหรือว่า พ่นยงพ่นยาอยู่นี่เนี่ย เขาใส่เครื่องบินครับ ใส่เครื่องบินบินพ่นยาเอาครับ นี่ครับ บรรยากาศ ตอนนี้อากาศก็ เย็นแล้วครับอากาศเริ่มเย็นตอนเช้าเนี่ยโอ้ยบางมื้อ สิบองศาแล้วครับ เริ่มหนาวแล้ว นี่ครับสวนมะนาว ใหญ่เติบใหญ่เติบ ข้างที่นอนผมเลยครับนี่ครับที่นอนผมขาปลาสนไปนี่ก็แม่นครับ อันนี้ทางไปหนาโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งสวนส้มครับพี่น้อง มาถึงแล้วพี่น้องครับ สวนส้มครับฝั่งตรงข้ามครับ ที่ทำงานผม ก็ บางส่วนเพิ่นก็เก็บ มีคนมาเก็บไปแล้วครับ ให้ย่างพาลุงน้องเพิ่นมาเก็บเดี๋ยวผมก็พามาเบิ่ง มักส้มอยู่นี่ก่อนครับ เห็นเขามาเก็บไปอยู่ ครับมันก็สิหล่นอยู่แบบนี้ก็มีครับ กะใหญ่อยู่ครับสวนส้มอยู่นี่ใหญ่เติบอยู่ นี่ครับส้ม ก็สิประมาณนี้ครับ หน่วยใหญ่ครับ ดกเติบเลยครับ ช่วงหนึ่งผมเห็นดกขนาดแล้วก็ ถึงฤดูเก็บครับนายจ้างมันก็พาคนงานมาเก็บ ต้นส้มต้นหยัง หลายไร่ครับ ผมคือสิพายางไปบ่สุดครับแต่ว่าเบิ่ง พาเบิ่งบางส่วนครับ บางส่วน นะครับ ส่วนพื้นที่โล่งๆตรงนี้ครับ ข้างหน้านี่ครับ ตรงนี้บูเขาครับเขาบาเล่ครับ เห็นบ่เนาะ มองไปมันจะเขามันจะเริ่มขึ้นเลยครับเขียวๆครับ เป็นเริ่มปลูกแล้วนะครับสวนส้ม จนสุดพุ่นละครับ นี่ครับ ที่ผม อันนี้คือปลาหมักนาวครับที่ผม ผ่านมาครับทางเขานาบริษัทผมครับ เขาโรงงานผม โอเคนะครับ ถ้าเกิดว่ามีโอกาสได้ไปที่อื่น หรือว่ามีสวนอื่น มีผักหยังหลายสิ่งหลายอย่างเดี๋ยวผมว่างเดี๋ยวผมถ่ายให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง เนาะพี่น้องเนาะ ครับผมสวัสดีครับนี่ครับสองฝักฟังนี่ก็เป็นมะนาวครับ สวนมะนาว เบิดมะนาวกินครับอยู่นี่ โรงงาน ถ้าเขาโรงงานครับ ก็อยู่ติดถนนอยู่ติดทางใหญ่นะครับแต่ว่า อยู่ไกลจากหมู่บ้าน หมู่บ้านบางมีมีเอ่อ บางคนถามเขามาว่าอยู่แถวใดครับ ผมก็มาใหม่เนาะยังไม่ค่อยรู้พื้นที่ แต่คนเก่าเขาบอกอยู่แถวกิวโรด นะครับถ้าคนเฮ็ดงานอิสราเอลก็น่าสิพอรู้ครับกิวโรดแถวนี้ครับ ก็บ่แม่นอยู่ทางในกิวโรดครับออกมาข้างนอกอีก ก็ห่างจาก ตัวหมู่บ้าน ตัวร้านช็อป ประมาณ เจ็ดแปด กิโลครับคันที่เขาไปร้านช็อปนะครับเนาะ นี่ครับเป็นสวนมะนาวทั้งหมดครับ สวนมะนาวทั้งหมดเลย อยู่ข้างหน้า ทางเขาบริษัทผมเป็นสวนมะนาวหมดเลย แต่ว่ามันเป็นสวนมะนาวของบริษัทผมนะครับเป็นของคนอื่นครับ บางมือก็มี ในจ้งในจ้างเขาพา ลูกน้องมาเก็บ หมกนงหมกนาวแถวนี้ครับ ก็เพิ่นก็ว่าบ่ได้หวงครับ ซ้ำสิกินก็เอาไปกินได้เลยครับ ผมก็ใส่นี่แหละครับมังนงมังนาวแถวนี้แหละครับตำสอกตำสมกิน มืดกินครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งข้างในครับพี่น้องครับ นี่แหละครับประตูทางเขาโรงงานนะครับ ประตูใหญ่เพิ่น ไปโรงงาน ครับ โรงแพ็คโรงปลูก บริษัทเอ่อบัชดีมาซาเด่น เนี่ยครับ ตรงประตู เขาประตูน้อยนะครับอันแรกก็จะเป็นถนนทางเขา เอ่อหลังโรงงานครับ รถขนผักรถ ส่งของรับของก็สิเขาไปทางนั้นครับ ส่วนมากบ่ค่อยเข้าทางนี้ครับประตูใหญ่เพิ่นปิดไว้ นะครับ โรงงาน น้อง ก็บ่มีหยังหลายครับมื้อนี้วันหยุดทุกคนก็พักผ่อนกัน ตามอัธยาศัยตามรูปแบบของตัวเองเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยก็จะพากันเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินแลงแล้วครับ ตอนนี้ก็สามโมงจะสี่โมงแล้ว นะครับ อันนั้นก็เป็นตู้คอนเทนเนอร์ที่ผม ใช้รับนอนครับ อันนี้ก็เป็นรถ ทำงานครับ รถ ขนของ ครับผมอังกาลาเขาเรียกอังกาลา อันนี้ก็เป็นประตูโรงงานครับ คลิปก่อนอันนี้ผมถ่ายผมถ่ายอยู่ข้างหลังครับ แต่มันสิผ้า ย่างอ้อมโรงงาน อันนี้เป็นเครื่องปลูกนะครับ ปลูกผัก ปลูกเซเลอรี่ ผักทางซ้ายนะครับ เขาก็จะไปต่อใส่ไอ้ รถไถ ก็จะมี แผงผักมานี่ แผงเบี้ยผักวางสินี่ แล้วเครื่องโม่นี่มันสิหมุน หมุนแล้วก็ยอด หยอด หยอดไอ้ยอดหมดสัน หยอดเมล็ดลงนี่ครับ ไอ้หยอดหยอดต้นลงนี่ มันก็จะปลูกเองของมัน ครับ ว่างเดี๋ยวถ้าเกิดผมได้ไปปลูกอีกครับผมสิถ่ายเบิ่ง นี่ครับ ตัวสำคัญ อันนี้รถ รถสีครับ สีหมากซาโลนี่นะครับ อันนี้ก็ต้องต่อใส่รถไถให้กัน เครื่องง่ายครับ อันนี้ก็ดี ครับ ต่อทางนี้ครับ แล้วก็สี นี่ครับ สีเรามามันสีเล่นกันเรื่อง แล้วก็ไปตกใส่รถ รถลากอีกครั้งหนึ่งครับ เพื่อลากเขา เพื่อลากหมากเขามาลากในโรงงานครับ อีกครั้งหนึ่งครับ พวกนี้ก็จะเป็นพวก เอ่อ ถังพวกเครื่องทำความเย็นพวกอะไรต่างๆครับ ครับ รถสีมีสองคันคันคันหนึ่งจอดข้างนอกครับ ครับ โรงงานก็ดี เครื่องทำงานตลอด อ่ะ สวัสดีครับ คุณก๊อฟ คุณก๊อฟทำอะไรครับ เติมน้ำมันไฮดรอลิกครับ พอดีรถไถคันนี้รถไฮดรอลิกกันเมิดครับ คุณก๊อฟเพิ่นว่า ต้องมาเติมอยู่โรงงาน รถเป็นรถเอาไว้ลาก ไอ้เครื่องแพ็คพักครับ อยู่สวนครับ เอาเขามาเมื่อวานนี้ เติมยากไหมครับ คุณ
ฮะบ่อยากหรอกใส่ลม
ไปลมซื่อๆล้างรถไหมเนี่ย บอกคนล้างรถแล้ว หนุ่มก๊อฟหนุ่มเหนือ แฟนคลับถามหาอยู่เลยครับ แฟนคลับถามหาอยู่ <laughs> ถามว่ามีเมียหรือยัง <laughs> เสียใจด้วยครับ พอได้ถามหา มีลูกสองคนแล้ว หนุ่มก๊อฟครับมันว่า
กลับบ้านไปว่าสิเอาอีกคนนึงสงสัยผู้ผู้ผ่าน
อันนี้ผมไม่แน่ใจด้วยครับ หรือว่ามีคาราบ้านมีหยังมากกว่าจ้ะครับ
เฮ้ยเบิ่งแน่รถเข้าบ้านเขา
สวยงามมันอะ สวยงาม
ลองทายดิกี่บาทบ้านนี้
ผมกระเดาบุถือกันครับ ผมกระเดาบุถือกันนอนจากบาทครับ สวยอีหลีพี่น้องโอ้ยขี่ไปเลี้ยงงัวอยู่เงี้ยนะแม่ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นห้องช่างครับ ห้องช่าง ผมก็ไม่กล้าเข้าไปครับ ห้องช่างครับมืดๆจังหน่อยนะครับ
มืดตัวไม่ได้เปิดไฟ
เปิดอยู่เปิดอยู่เห็นอยู่นี่ครับ ห้องช่างก็จะมีช่างประจำโรงงานเนี่ยครับแล้วก็จะมีแรงงานไทยอยู่น้ำเพลินอยู่คนหนึ่ง เป็นผู้ช่วยช่าง เวลาของเสียหายของพังของเว่ก็เสียห้องนี้แหละครับ ช่าง คุณก๊อฟเติมน้ำยาอย่างเดียวใช่ไหม เติมลมด้วย มาถึงส่วนด้านข้างแล้วก็จะห้องด้านหลังนะครับ อันนี้ก็จะมี นี่นะครับ อันนี้จะมีแคมป์ข้างนอก อีกครับ แคมป์ข้างนอกจะเป็นทีมงานระบบระบบน้ำครับเขาอยู่กันประมาณสามคนครับ แล้วก็จะมี ที่นอนอาลุงอารับที่เป็น คนดูแลครับกลางคืนชาวบ้านเท่ากับเอิญรปภครับคนดูแลความเรียบร้อยตอนกลางคืนครับ ตรงนี้ครับ รอบๆแล้วก็บ่มีหยังหลายครับ อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่อง ตัดใบมั้งครับถ้าผมจำไม่ผิด นี่ครับเครื่องตัดใบ นะครับเป็นอันนี้เป็นเครื่องต่อแล้วไปลาก ลากเหรียญใหญ่ๆไปนี่ครับ ที่เมื่อกี้ก่อนหน้านี้ผมไปไอ้พาไปเบิ่งรถสีหมากเนาะรถสีหมากพอสีหมากแล้วปุ๊บเนี่ยรถ รถคันนี้จะไปเทียบคู่กับรถสีหมากครับ เทียบคู่กับรถสีหมากแล้วก็หมากก็จะ ตกลงใส่เนี่ยครับ ก็ลากเขามานี่ครับประตูหลังโรงงาน ส่วนเขียวๆทั้งพุ่นน่ะเป็นสวนแครอทนะครับเดี๋ยวผมวางเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมพาไปเบิ่งครับ เขาประตูแล้วคล้องกันมากอะทางนี้แหละทางที่ผมเคยบอก เขามากก็สิไป นี่ครับ ตรงนี้ก่อน ไปล่างก่อนถ้าเป็นเอ่อ หมากสโลนี่ เขาจะไปล่าง ล่างแล้วก็ให้ใช้รถโฟล์คลิฟต์ลากเข้าไปข้างในครับ นี่ครับโรงงาน ผมมีอย่างไรครับวันหยุดเงียบเหงาครับมื้อนี้ นะครับ ก็บ่มีหยังครับส่วนมากก็มีแต่บล็อก ไว้ใส่ผักใส่หยัง ก็จะมีจุดรับสินค้าครับ รถ หกล้อรถพ่วงรถเทรลเลอร์จะเข้ามาตรงนี้ครับรับสินค้าช่องรับสินค้าครับ นี่ครับ มาฝั่งนี้ เกือบอ้อมโรงงานแล้วครับ ส่วนที่หลับที่นอนนะครับ มีคนถามมา ที่หลับที่นอนเป็นไดสบายดีบ่สำหรับส่วนตัวผมคือว่าโอเคอยู่ครับนอนกับห้องละสี่คน เป็นเตียงสองชั้นนะครับ แต่ว่าคุยกับเพื่อนแล้ว คุยกับหมู่ในห้องแล้วเพื่อนก็ ค่อนข้างที่สงวน ในการถ่ายครับผมก็เลยว่าเอ้าบ่เป็นหยังบ่ให้ถ่าย <laughs> กับบ่ว่ากันครับเรื่องเรื่อง นี่แหละครับประตู เขาไปรับสินค้าครับรถโฟล์คลิฟต์ก็จะลากของออกมาแล้วก็ เอาขึ้นใส่ตรงนี้ครับ ผมก็ชี้ให้เบิ่งครับก่อนหน้านี้ ก็ คลิปนี้กับผมมีอย่างไรครับฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจให้ผมครับบ่าวอูนะครับกับทีมงานเฮามันไทบ้านนะครับ ก็ ว่างผมก็สิพยายามที่จะถ่ายคลิป ถ่ายความเป็นอยู่ การใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศครับ ผมก็มาใหม่ก็จริงครับมาใหม่ก็จริงบางสิ่งบางอย่างภาษาเรื่องเรื่องภาษาอย่างต่างๆผมก็ยังบ่รู้ บ่รู้แต่คนเก่าเราก็ต้องศึกษาไปเรื่อยก็เนี่ยคอยติดตามกันไปครับว่าเรื่องราวจะเป็นอะไรต่อไปผมว่างผมก็สิพยายามถ่ายให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเห็นนะครับ การใช้ชีวิตเมืองนอกแล้วก็ฝากถึงคนที่ อ่าอยากสิมาเฮ็ดงานอยู่นี่ มา สิว่าจังไดล่ะ อยากมามันต้องใจใจเกินร้อยเลยครับ ต้องรับภาระหลายๆอย่างครับ แรงกดดันจากนายจ้าง อย่างต่างๆแต่ผมผมของคนอื่นนะครับโดยส่วนมากที่เจอส่วนผมก็ เล็กน้อยครับบ่ค่อยมีปัญหาครับ กับนายจ้าง พออยู่ตรงนี้มันเป็นคิวบูธ ระบบมันเป็นระบบหน่วยงานของโรงงานใหญ่ครับบนโมชาบเหมือนที่ผมเคยแจ้งไว้เบื้องต้น ส่วนมีคนถามเรื่องเงิน ครับ เงินอยู่นี่ออกทุกวันที่สิบครับ ก็น่าจะออกก่อนอยู่ครับออกก่อน นะครับก็บุญยังไรครับสุดท้ายนี้ก็ฝาก ติดตามนะครับอย่าลืมที่ผมแจ้งไปครับกดติดตามในช่องเฮามันไทบ้านนะครับเนาะ อย่างไรผม มีโอกาสมีเวลาผมจะได้ถ่ายให้เบิ่งใหม่นะครับ ครับมื้อนี้ก็เอาซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวผมขอตัวไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำก่อนขอบคุณหลายๆครับสำหรับที่ติดตามสวัสดีครับ
ผมได้พี่น้อง เนี่ย
<laughs>
บ่ทันได้เปียงในวัน
ส้มยังอันนี้
ส้มหมู
นี่ครับ น้องแม่ของเราประเทศสมหมูไว้กินครับ หมูเนื้อหมูมันหลายครับมันสิเน่าหมด เต็มตู้ครับ แปรรูปซะก่อนมันว่าเฮ็ดทั้งนอกบ่ได้ครับพายุขี้ทรายมาเต็มหนึ่ง เสียเลยหน้าตามัน ว่าไงคุณก๊อฟ
อันนี้โจรโจรสลัด
เอ่อ
โจรสลัดโซมาลีทั้งนั้นเลยครับ
ครับ จักมือน้องแว่นจะกินได้อันนี้
ฮะ
จักประมาณจักมือ
จักเพื่อนครับ
คือกัน เบิ่งสภาพคนเห็นนี่ยังบ่ทันสร้างเนาะ <laughs> ได้แล้วครับห่อหนึ่งเพิ่นว่าเนี่ยครับ นะครับชีวิตเมืองนอกเมืองนาวันหยุดวันหยังก็พยายามหากิจกรรมเฮ็ดแบบนี้ครับ
ภาพงามสำข่อยว่าหาบ่ได้เด้
โอ้ รสชาติเด้ซะ
ชิมเบิ่งเอา
ทีหลัง <laughs>
หน้าตาไปก่อน
สวยแต่รูปจูบบ่หอมเด้ นี่นะครับ โอ้มันที่เป็นตากินอะไรหอมอีพี่น้อง ใบตองเลยเอามาแช่ใบตองครับ
จะลากของเขาเจ้ามา
ของผู้ใดล่ะ
ของปลาแดง
ของปลาแดงโอ้ย
เรียนรอดลมรอดตายมา
ไม่ยังหอบยังมาบาดนี่
มันเล่นมันได้ได้อยู่พุ่นอ่ะ
ว้าย
ยับไปยับไป